กราบสวัสดีกันแล้วแล้วนะครับผมกลับมาอยู่กันในช่อง MR.O OAKER อยู่กับการ Reaction เพลงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา Reaction เพลงที่มีชื่อว่าดีเดนดีไดนะครับผมหรือว่าเพลงที่ว่าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ คือเพลงจากกันไปง่ายๆนะครับ เป็นเพลงของเวียดนามนะครับของหนุ่มเวียดนามที่โด่งดังอยู่ช่วงหนึ่งนะครับและต้นปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสมาทำกับของเพลงเวียดนาม เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมก็ชอบอีกหนึ่งเพลงเลยนะครับว่าร้องดีแล้วเสร็จแล้วคือด้วยความกระแสที่เป็นนิยม เขาก็เลยทำเวอร์ชั่นไทยออกมา แต่วันนี้ผมจะมาฟังในเวอร์ชั่นของการ cover นะครับผมเป็นน้องแพรวดารารัตรถแห่คุมอืดมิวสิกนะครับผม อันนี้นะครับกาเดียวเรามารับชมรับฟัง reaction กันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม reaction นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยนะครับผม let's go ว้าว โอ้สาวตัวเล็กผมสั้น ดัดฟันด้วย น่ารักอ่ะ
เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันแยกกันไป
โอ้
คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกที
เฮ้ยเสียงน้องละลายมาก
คิดว่าสองเรา คงรักกันดี ตัวเธอช่างแสนดี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง ก็เป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง
โอ้ย เวลายิ้มคนน่ารักเลยอ่ะ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาได้เพียงให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันเหมือนที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม
พี่คนน่ารักอ่ะ
ต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปก็พอ เธอลืมฉันไปแล้วล่ะลืมหมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันนั้นลืมทุกเรื่องราวไปกับแผลในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักเธอเท่านั้นก็ยังเหมือนเดิม ต่อยหัวใจจะราวรานต่อยในมือจะว่างเปล่าอยากที่จะก้าวเดินเรื่อยไปไม่มานั่งจมอยู่กับฝันที่ไม่เป็นจริงแต่ฉันทุกแล้วที่ฉันโง่งมงายที่มาเท่านั้นเดินจากไปง่ายได้
มือกลองข้างล่างแบบมันมากเลย
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลงกลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีจำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาได้เพียงให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกจากไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันเหมือนที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน มา ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาได้เพียงให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกจากไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันเหมือนที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน มันนานแค่ไหน และยืนข้างกันเหมือนที่เคยวาดฝัน ยังคงรักคิดถึงอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ว้าว เฮ้ยสุดยอด ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าจากกันไปง่ายๆหรือว่าอ่าดีเด่นดีไดนะครับของน้องแพรวาดารารัตน์นะครับเฮ้ยสุดยอดอะน้องก็เสียงดีนะแล้วก็น่ารักเลยอะตัวเล็กสเปคเลยแบบ <laughs> เออแล้วก็ถึงที่นี่ทำออกมาดนตรีก็ทำออกมาได้ดีเลยนะเป็นแบบเขาเป็นอ่าวงดนตรีรถแห่ได้ปะเนี่ยเออเป็นดนตรีสดรถแห่เออแบบของทางภาคอีสานได้ปะเนี่ยบอกตรงๆเลยแถวบ้านผมนะภาคใต้ไม่มีรถแห่นะครับไม่มีเลยแบบอ่าการที่เอารถมาเปิดเครื่องเสียงแล้วก็วิ่งบนตามถนนนี่คือภาคใต้ไม่มีนะครับหรือว่ามีหรือว่าผมไม่เคยเห็นพันพื้ก็ไม่รู้แต่ว่าชีวิตนี้ที่ผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นรถแห่หรือว่าเขาเพิ่งมามีได้ปะเนี่ยเอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเสร็จแล้วนี่อ่า มาจากอ่าบ้านดอนสวรรค์ตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดอ่าสุรินทร์นะครับผมอ่านี่นะครับวงนี้ก็อยู่ที่สุรินทร์นะครับผม อ่าแล้วก็ผมบอกเลยเดียวร้องก็ร้องดีน้องร้องดีมากเลยผมชอบมากเลยชอบเสียงน้องมากเลยแบบเออผมก็แบบพอเจอเปิดมาเจอผมดูผมชอบเลยคนนี้แบบเอ้ยร้องดีนะแล้วก็วงเขาแบบเล่นได้ดีเหมือนกันเลยเป็นวงดนตรีที่ใช้ได้เลยระดับหนึ่งเลยครับผมเดี๋ยวถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอต้นฉบับนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปสนับสนุนไปอ่า follow เขาทางเพจเข้ากันนะครับผมเออกับน้องอ่าน้องอะไรนะน้องแพรวาเออนะครับผมถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่เข้ามาไม่รับชมมาไม่ก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยครับผมถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ